สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆ มาเที่ยวสวนน้ำกลางทะเลค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ้าวเด็กๆ วันนี้แม่จะพาไปเล่นสวนน้ำกลางทะเลนะจ๊ะ ว้าว หนูไม่เคยเห็นเลย กลางทะเลแบบไหนเหรอจ๊ะแม่ อยู่ที่ทะเลไงจ๊ะลูก ว้าว อยากเล่นแล้วว่ะ จ้าจ้าจ้างั้น เดี๋ยวแม่ งั้นตามแม่มานะ แม่จะพาไปเล่นวันนี้เลย เย้ หนูเตรียมห่วงยางไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็เตรียมเรียบร้อยเหมือนกันครับ bye bye จ้ะ ไปกันลูก ขับจักรยานไปกัน นั่งเร็วๆนั่งเร็วๆโอ้คุณแม่ครับ ว่าไงจ๊ะ โอ๊ยแม่เปลี่ยนใจแล้ว อ้าว ทำไมไปอยู่ ทำไมลูกๆขึ้นไปบนนั้นได้ล่ะจ๊ะ อ๋อพอดีว่าผมร่องหน เฮ้ ผมทำเล่นๆนะครับ มันก็เลยขึ้นมาบนนี้เลย แม่เปลี่ยนใจแล้ว แม่จะเอารถเป็ดไปนะจ๊ะลูก ครับคุณแม่ ว้าว ตามมาเลยจ้ะลูกๆ ว้าว คุณแม่จะพารถเป็ดไปเหรอคะ อ้า คุณแม่รอหนูด้วย นี่ อย่าทำแบบนี้สิจ๊ะ <laughs> ก็หนูสนุก นี่ไงจ๊ะถึงแล้ว อ้ารถเป็ดคว่ำ ถึงแล้วจ้าเด็กๆ ว้าว สวยจังเลยค่ะคุณแม่ ไป งั้นเราเข้าไปเล่นกันจ้ะลูกๆ ได้ครับคุณแม่ ได้ค่ะคุณแม่ อย่าดื้อนะจ๊ะลูกๆ ว้าว มาดูใกล้ๆแล้วสวยมากเลยค่ะคุณแม่ สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะ ลูกๆอยากเล่นอะไรก็ไปเล่นเลยนะจ๊ะ ห้ามดื้อห้ามซนนะคะ ครับคุณแม่ ค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ งั้นไปได้เลยจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เล่นของผู้ใหญ่รอนะจ๊ะ เล่นสไลเดอร์ของผู้ใหญ่รอนะจ๊ะ ระวังจมน้ำด้วยนะจ๊ะลูก ห้ามไปลึกนะ ค่ะคุณแม่ พี่น้ำหนึ่ง พี่น้ำหนึ่งจะไปเล่นกับหนูไหม อ่า พี่ก็จะไปเล่นกับ น้องเหมือนกันนั่นแหละ ไปไปไปพี่จะเล่นอันไหน โอ้ยแม่นี่ หนูขอไปเล่นกับพี่น้ำหนึ่งนะ จ้า จะไปเล่นก็ไปเล่นเลยนะ ห้ามไปลึกเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ ค่ะ พี่น้ำหนึ่ง เล่นอะไรก่อนดี พี่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มีตั้งเยอะตั้งแยะ นั้นเล่นอันนี้ก่อนก็ได้ อุ๊ย น่ากลัว งั้นขึ้นไปข้างบนอีกดีกว่า เฮ้ย นี่นี่นี่ พี่น้ำหนึ่งเล่นอันนี้ไหม แต่ว่ามีพี่เขาเต้นอยู่นะ อันนู้นไงนู้นอันใหญ่ใหญ่ ได้ได้ได้ มาเลยมาเลย หนูก็จะเล่นเหมือนกัน พี่น้ำหนึ่งเข้าไปก่อนนะ รู้เล่า ว้าว สนุกจังเลย อืม เล่นน้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้ำหนึ่ง อืม สนุกสนุก ว้าว สนุกมากๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ฮ่าฮ่านี่แน่ นี่แน่ ว้าวแก สนุกมากๆเลยอ่ะ อีจ้า อีจ้า อีย่า คุณป้านี่ ป้า โจอีโย ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย สนุกจังเลย เทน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  โอ้โห มีพี่สาวคนสวยอยู่ด้วย เต้นโชว์ซะหน่อย ฉากฉากฉาก เฮ้ย สบายจังเลย สบายจังเลย อู้ โอ้โห สวยมากๆ นี่แน่ นี่แน่ โย่ ให้หลังหักไปเลย แกรกโอ้ย นั่งชิวๆตรงนี้ ก็เย็นมากก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย คุณป้าไม่กล้าเต้นเหรอ คุณป้าอายใช่ไหมฮ่าฮ่าเฮ้ย ไอเด็กนี่ ดูถูกฉันดีนัก เดี๋ยวแกเจอฉันแน่ นี่แน่ฉัน ฉันฉีกขาโชว์เลย เฮ้ย คุณป้าทำได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเจ็บ ว้าว สวนสนุกกลางทะเลแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เห็นที่เมืองเลย ที่เมืองมีแต่น้ำธรรมดาธรรมดา สไลเดอร์ก็ธรรมดา ไม่เคยเปิดเพลงเต้นแบบนี้มาก่อนเลย ขอจัดหนักซะหน่อย ดึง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  เอาน้ำล้างหน้าซะหน่อย อันนี้น้ำธรรมชาติ อื้อหือไม่แสบตาเลย นี่เธอเธอเห็นฉันไหม ดูแฟนฉันสิ ไหนอ่ะ โอ้โห ยื่นหน้าอกแบบ อะไร อ่ะ ก็ฉันชอบท่าเต้นนี้ เฮ้ย นี่มันก็เย็นแล้วสินะ นี่เธอจะกลับบ้านตอนไหนเหรอ ไม่บอก เฮ้ย นี่เธอฉันกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไปบอกลูกๆอาบน้ำก่อน ไปกลับ กลับบ้าน เป็นไงคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย